สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลูกน้ำและแพนด้านะคะ
แพนด้าค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนเล่นเกม
Dying Message ค่ะ
หรือชื่อเกมเบาะแสมรณะนะคะ อ่ามันจะเป็นเกมปาร์ตี้ที่เล่นได้ 4 คนถึง 30 คน แล้วก็อายุ 15 ปีขึ้นไปใช้เวลาเล่น
เด็ดกันนะ
30 นาที ก็คือจะเป็นเกมเกี่ยวกับเราจะหาตัวฆาตกร
ฆาตกร
อ่ะ
เราจะเล่นมีห้าคน ซึ่งอันนี้สมมุติ ก็จะมีฆาตกรหนึ่งกับ
อันนี้ ไม่ อืม
บุคคลธรรมดา แล้วก็จะแจกเอ้ยไม่ใช่แจก
เริ่มมาอันดับแรกก็คือจะแจกไพ่ห้าอ่า
จัว อ่า
กี่ใบนะ
ห้า
สี่สี่ใบ
สี่ห้าห้าไม่ก็แจกแจกคนละหนึ่ง
ก็
แจก
อ๋อห้าใบ แล้วทีนี้ก็
อ่าตามจำนวนผู้เล่น
ตามจำนวนผู้เล่น แล้วก็เอาเบาะแสอะมาวางทั้งหมดเก้าใบ
ไว้ก่อน ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ทุกคนอ่ะ ก็เปิดไพ่ของตัวเอง
ว่าใครคืออะไร
แล้วก็เปิดสมมติสมมติสมมุติว่าทุกคนเปิดไพ่ดูใช่ไหมอ่ะแล้วทีนี้เสร็จแล้วทุกคนก็หลับตาขอโทษเสร็จแล้วทุกคนก็หลับตาแล้วก็เอามือวางไว้บนโต๊ะ
วางไว้บนโต๊ะ
แล้วคนที่เป็นฆาตกรอ่ะ ก็ลืมตาได้
ลืมตาขึ้นมา
แล้วก็ไปดีด
ดีดคนที่ต้องการฆ่า
เอ่อดีดเบาๆก็ได้นะคะ <laughs> เพื่อดีดคนที่ต้องการฆ่า
แล้วก็ตายไป
แล้วทีนี้คนที่คนที่โดนดีดอ่ะ
ดึง
ก็สามารถลืมตาขึ้นมาดูได้ว่าใครเป็นฆาตกร
อืม
เสร็จพอสมมุติว่าแพนด้าเป็นฆาตกร แล้วแพนด้ามาดีดน้ำ
คนที่ตาย อืม
แล้วน้ำก็ลืมตามาดูอ้าวแพนด้าเป็นฆาตกร แล้วทีนี้คนคนที่คนที่ตายอ่ะก็คือน้ำใช่ไหม
ก็เลือกหลักฐาน
ก็สามารถเลือกหลักฐานที่จะบ่งบอกว่า มันคือแพนด้าเพื่อทิ้งเบาะแสให้คนอื่นได้รู้ว่าใครเป็นฆาตกร เช่นสมมติน้ำเลือกอันนี้เป็นต่างหู เพราะว่ารู้สึกว่าเออแพนด้าเขาใส่ต่างหูใช่ไหมอ่าน้ำก็เลือกมา
อืม
<coughs> หนึ่งอัน เสร็จแล้วฆาตกรอ่ะ ก็สามารถเลือกหลักฐานอีกสองอันเพื่อทำให้คนอื่นสับสนได้อ่าฆาตกรเลือกที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองนะคะเลือกมาอีกอัน
เลือกมาสองอัน อ่า
อ่ะเสร็จแล้วทุกคนก็
ลืมตา
สามารถลืมตาได้ แล้วก็ทุกคนก็คือจะเห็นหลักฐานที่เลือกมาใช่ไหม
โดย สามอันแต่ไม่รู้ว่าอันไหนคือหลักฐานที่แท้จริง
ใช่ แล้วทีนี้ก็
และเราก็มาถกกัน
ใช่ก็ให้ทุกคนคิดแล้วก็มาโหวตกันว่าใครคือฆาตกร แต่ว่าคนที่ที่ตายไปแล้วอ่ะที่เลือกหลักฐานตอนแรกก็คือไม่สามารถพูดอะไรได้ วิธีการโหวตก็คือ
ทุกคนมีเสียงคนละหนึ่ง แล้วถ้าคิดว่าใครต้องสงสัยสมมุติคนนู้นต้องสงสัย แล้วก็โหวตคนนู้นกันเยอะ ก็คือคนนี้ก็โดนประหาร และตายไป
นะคะแล้วเกมก็จบใช่ปะ
ตายไปอีกคน ยังยังเหลืออีกสอง
อ๋อ ไม่ก็เห็นตอนแรกพี่เจบอกเล่นแค่นี้แล้วเกมก็จบ
ใจเย็นๆนะคะ ยังเหลืออีกสอง
เฮ้ยมันมาโทษพี่วะ
ยังเหลืออีกสองนะคะ
ใช่คือ
อ่าเสร็จปุ๊บก็เป็นวันถัดไป
ต้องเล่นต่อ อ่าสมมติโหวตผิดใช่ไหม
โหวตผิดอ่า
อืม
อ่าโหวตผิดก็เอาไป
ไอ้นี้ก็ตายไปเสร็จปุ๊บคืนถัดไปฆาตกรก็จะเลือกฆ่าคนหนึ่งฆ่าไอ้นี่ไป
อ้าวอย่างนี้เหลือสองคนก็รู้ดิว่าใครเป็นฆาตกร
เออเอ้ย
ก็ใช่ไงก็ถึงได้บอกว่ามันจบตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เอ๊ะแล้วอย่างนี้ใครชนะถ้าเหลือสอง
ก็มันจบตั้งแต่ตอนแรกก็คือฆาตกรชนะไง
ชนะเหลือสองคนฆาตกรชนะเอ๊ะ
ยูพูดอะไรสักอย่างดิ
เอ๊ะ
ยูเป็นคนที่รู้เยอะที่สุดจ้ะพูดออกมา
พี่จะดูว่ามันจะจบยังไง
เออ ก็ใช่ไงก็ถึงได้บอกว่าก็ตอนแรกได้ยินพี่เจพูดว่ามันจบตั้งแต่แรกแล้ว
อ่ะโอเค
อย่างกรณีถ้าเหลือคนธรรมดาแค่สองคนคืนถัดไปฆาตกรก็ฆ่าคนนี้อยู่ดี
อืม
แล้วก็จะเหลืออีกคนนึงซึ่งเราก็โหวตกันไม่ได้อยู่แล้วต่างคนต่างฆ่ากันนะจบเสมอค่ะ
แต่ถ้าเล่น
ไม่ใช่เสมอฆาตกรชนะ
ถ้าเราชนะ
ไม่ก็ต่างคนต่างฆ่ากันไง
ไม่แล้วคนน่ะจะไปฆ่าฆาตกรได้ยังไงเล่า
คนมันไม่ใช่เป็นฆาตกร
อ้าวสู้ไม่เป็นเหรอ
ในเกมหนูอ่ะทีนี้เราจะมาสอนเล่นแบบเจ็ดคนนะคะ ก็คือจะมีเพิ่มนักสืบเอกชนขึ้นมา แล้วก็ผู้บงการขึ้นมา แล้วก็จะมี killer เพิ่มมาอีกหนึ่งคน อ่ะเล่นยังไงแพนด้า
ตอนแรกทุกคนก็จะหลับตาแล้วเราก็จะบอกให้ฆาตกรลืมตาขึ้นมาเพื่อจะเลือกฆ่าใคร
เหมือนรอบแรก
เหมือนรอบแรกใช่สมมติฆาตกรดีดคนนี้คนนี้ก็ตายไปแล้วก็
ทิ้งหลักฐานไว้
ใช่เลือกหลักฐานออกมา
หลักฐานที่เป็นตัวของฆาตกร
อ่าแล้วฆาตกรมีสองคนแล้วอีกคนนึงได้ฆ่าไหม
เนี่ยคือ ไม่มัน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 ฆ่าทีละคนสิพี่ถ้ามันฆ่าสองคนมันก็จบเร็วสิมันเหมือนกับว่าร่วมกันโหวตเหมือนกับตอนโหวตฆ่าคน
อ๋อคือเขาจะลืม
เอาแล้วฆาตกรลืมตาได้ทั้งสองคนเหรอ
ประหาร ใช่ก็ช่วยกันฆ่า
แล้วคนที่รู้ทำไมไม่พูดอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ย
เอ๊ะ
อ่าสรุปฆาตกรสองคนคือยังไงนะ
โหวตฆ่าคนนี้
อ่าสองคนโหวต
อ่าแล้ว
ไม่ฆาฆาตกรสามารถลืมตาได้สองคน
แค่คนเดียว
อ่าใช่ค่ะ
แล้วสองคนนี้ลืมตาได้ไหม
ยังไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้โอเค
อ่าตอนแรกฆาตกรก็ลืมตาขึ้นมาก่อนแล้วก็
แล้ว ฆาตกรก็ แล้วก็โหวตกันว่าจะฆ่าใคร
ใช่แล้วสมมติว่าฆ่าคนนี้คนนี้ก็ตาย
อืม แล้วคนนี้ก็ทิ้งหลักฐานไว้
อ่า
อ้าว แล้วก็ต้องทิ้ง
เลือกหลักฐานมาหนึ่ง
หลักฐานที่เป็นทั้งสองคนเนี้ยเหรอ
ไม่ก็ต้องเลือกอันไหนก็ได้ที่ที่คิดว่า
เหมือนอยากจะบอกคนไหนก็ได้อะนะ
อ๋อว่าใช่
อ๋อ สมมติคนนี้ อ่า เลือกคนนี้
อ่าเลือกคนนี้
เอ้ยเลือกหลักฐานนี้
อ่าเสร็จปุ๊บหลักฐานอันนี้
แล้วฆาตกรก็โหวตว่าจะเลือก
ง่าย แล้ว นักสืบเอกชนก็ลืมตา เพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือหลักฐานที่แท้จริง
อ๋อ
แล้วก็ให้นักสืบเอกชนหลับตา
แล้วผู้บงการอ่ะ
แล้วผู้บงการลืมตาเพื่อดู ก็เพราะว่าลืมตาพร้อมกันไม่ได้เดี๋ยวจะรู้ว่าใครคือใคร
อ๋อ
อ่า เสร็จปุ๊บผู้บงการก็หลับตา แล้วฆาตกรก็ลืมตาขึ้นมา เพื่อเลือกหลักฐานมาสองอัน อ่า สองอัน
อ่ะสมมติเลือกสองอันนี้มาเสร็จปุ๊บทุกคนก็ลืมตา
อ่า เสร็จปุ๊บ ทุกคนก็ลืมตาขึ้นมา
แล้วก็โหวตว่าใครเออดูหลักฐาน
อืม
แล้วก็โหวตว่าใครเป็นฆาตกร
แล้วก็เก็บสามหกอันนี้ไป
อ้าวแล้วสองคนนี้มาดูหลักฐานเพื่ออะไรอ่ะ
อ้าว จะเวลาโหวตไงคะ
อ๋อเพื่อบอกบอกสามัญชน
ไม่ไม่ใช่บอกสามัญชนต้องกล่อมให้ทุกคนเชื่อให้ได้ว่าตัวเองเป็นนักสืบหรือว่าตัวเองเป็นผู้บงการแล้วก็บอกว่า อันเนี้ยเราเป็นนักสืบนะ อันนี้คือหลักฐานที่แท้จริงส่วนผู้บงการก็จะ
อื ม
บอกว่าตัวเองอาจจะอาจจะบอกว่าตัวเองเป็นนักสืบ แต่ชี้ว่าอีกอันนึงเป็นหลักฐานที่แท้จริง
อ๋อ เพื่อช่วยฆาตกร
ใช่
เพราะว่าเป็นสีแดงเหมือนกันอยู่ฝั่งเดียวกันอั่นนี้อยู่ฝั่งสามัญชนอุ้ยคนนี้ตายไปแล้ว
ใช สมมุติว่าคนฆาตกรตายไป วันถัดมา
ก็ยังเหลือฆาตกรอีกหนึ่งคน
ก็ยังแต่ก็ยังเหลือฆาตกรอีกหนึ่งคน วันถัดมา
ก็
ทุกคนหลับตา
มาวางหลักฐานใหม่อันนี้ก็เก็บไป
อันนี้ก็เก็บไว้ เก็บไว้ก่อนสามอันนี้ก็คือหลักฐานที่เลือกมา แล้วเราก็จะมาแจกอันนี้ใหม่ อีกเก้าเสร็จปุ๊บคืนถัดคืนถัดมาฆาตกรก็จะเลือกฆ่าอีกหนึ่งคน สมมุติว่าฆ่าสามัญชนไปหนึ่ง
อ้าวถ้าสมมติฆาตกรไปเลือกฆ่าผู้บงการมันเพราะว่าฆาตกรก็ไม่รู้นี่ว่าใครเป็นผู้บงการ
เออก็ไม่รู้ ใช่ ใช่ไงพี่
และ
ก็อาจจะเป็นไปได้
แต่คือก็คือผู้บงการก็ตายไป
ก็ตายไป ใช่ ก็เสียพรรคพวกตัวเองไปหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่า
แต่ว่าผู้บงการก็อาจสามารถเลือกเลือกหลักฐานที่ไม่ใช่ตัวฆาตกรได้ถูกไหมเพราะว่าคนที่ตายอ่ะต้องเลือกหนึ่งหลักฐาน
ถ้าเกิดว่า ฮะอ๋อ ใช่ ก็คือไม่ไม่ ก็คือตายไปแบบไม่มีใครรู้ว่า อ้าว อีนี่คือฆาตกรที่ตายไป แต่แค่เป็นคนคนหนึ่งที่ตายไป
อ๋อ อืม
อ่า ซึ่งก็เป็นถือเป็นอีกทริคหนึ่งนะ
อืมเพราะว่ามันก็จะไม่
อาจจะทำให้หลอกไอ้นี่ได้ว่าอันนี้คือหลักฐานที่แท้จริงแต่ว่า
ใช่มันไม่มีหลักฐาน ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จริง
ใช่ คือหลักฐานที่คนที่ตายเลือกจริง ๆ แต่อีคนที่ตายมันไม่ได้เลือกเพื่อ
ไม่ได้บอกความจริง
ชี้ใช่ ประมาณนั้น ดังนั้นสมมุติว่าเลือกฆ่าสามัญชนอีกหนึ่งอ้าวสามัญชนเลือก อันนี้มาหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บ
ก็เหมือนเดิมฆาตกรก็ลืม
เหมือนเดิม
เอ้ยไม่ใช่
ฆาตกรก็หลับตานักสืบก็ลืมตาขึ้นมาเพื่อด
นักสืบ นักสืบลืมตาก่อนอืม
ู ผู้บงการก็ลืมตาขึ้นมาเพื่อดูแล้วเสร็จปุ๊บก็หลับตา
และนักสืบเอ้ยฆาตกร
ฆาตกรก็เลือกออกมาอีกสองใบอ่า
ที่ไม่บ่งบอกความเป็นตัวเอง
ใช่เสร็จปุ๊บทุกคนลืมตาแล้วก็โหวตค่ะซึ่งรอบนี้อาจจะโหวตฆ่าผู้บงการประหารผู้บงการ
หมายถึงทุกคนอาจจะไปโหวตผู้บงการ
อ่าก็เป็นไปได้หรือโหวตฆ่าสามัญชนนะสมมติโหวตฆ่าสามัญชน
ปึ๊บ อ่ะคนนี้ก็ตายไปอันนี้ก็เท่ากับว่าฆาตกรชนะ
ประหารอ่าอันนี้ก็ตายไป
โอเค ก็คือจบเกม
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่าเลือกฆ่าผู้บงการ
อ่า
อ่า ผู้บงการตายไป ก็คือยังโหวตได้อีกหนึ่งรอบ
ใช่ก็เพราะฆาตกรยังเหลือหนึ่งก็ตามนั้น
อ่า ก็คือเล่นอีกรอบเหมือนเดิม
แล้วถ้าฆาตกรเหลือหนึ่งรอบต่อไปฆาตกรก็จะฆ่า
ฆ่า
ฆ่าคน
อ๋อมันก็อ้าวแล้วถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นแล้วใครชนะอะ
คน เอ๊ะ อะอีกแล้วนะพี่เจ
ก็ถ้าฆ่ามันคือเหลือเท่ากันแล้วไงคือกฎบอกว่าถ้าเหลือเท่ากันก็คือชนะไปเลย
เออ ก็คือเสมอ
ฆาตกรชนะ
ไม่ต้องมาโหวตไม่ต้องมาอะไรแล้ว
อ๋อก็คือฆาตกรชนะ
ใช่คือถ้าเหลือแบบสองต่อหนึ่งยังไงก็แพ้เอาง่าย
อืม โอเค
มันหมาป่า
สนุกดีนะ จริง ๆอ่ะมันก็ตลกดีแต่ว่าเมื่อกี้คือเล่นกันสามคน
อืม
ซึ่งสามคนอ่ะ มันเล่นไม่ได้ ซึ่งเขาก็เขียนบอกไว้ว่าสี่คนขึ้นไป แต่ก็ยังดันทะลึ่งที่จะเล่นสามคน ซึ่งมันก็เล่นไม่ได้อ่ะทีนี้เราก็จะมาดูจริง
อืม
ๆ มันมีตัวที่แบบมันมีหลายความสามารถใช่ไหม
เริ่มจากอ่า
เนี่ยแล้วก็มาดูความสามารถพิความสามารถพิเศษของแต่ละตัวนะคะ
นักสืบนะคะ
<coughs> เริ่มจาก
นักสืบ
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 นักสืบเนี่ยมันคือฝั่งคนดีใช่ไหมเออ ฝั่งสามัญชน เอ่อความสามารถของนักสืบคือ สามารถเห็นหลักฐานที่แท้จริง ก็นักสืบก็คือสามารถแบบพูด เออสามารถแบบ เออ ก็พูดได้ว่าแบบตัวเองเป็นนักสืบนะ แล้วก็เนี่ยเห็นหลักฐานมาว่า สมมติเนี่ยมีสามอัน เนี่ยหลักฐานเนี่ยเป็นหลักฐานจริง
และตัวเองเป็นนักสืบ
ใช่ เพราะตัวเองเป็นนักสืบ
แต่บางที
แต่บางทีตัวอื่นที่เป็นตัวร้ายอ่ะก็อาจจะมาปั่นก็ได้ว่าตัวเองเป็นนักสืบ
อาจจะไม่ใช่นักสืบจริงๆก็ได้ ใช่
อ่ะตัวละครต่อไปก็คือ
ต่อไปนะคะคนเก็บขยะ
คนเก็บขยะสีน้ำ
ๆมันโดดไปโดดมาคือเจอไปไหนก็หันไปนั้นก่อน
เออก็จะได้เอา
ก็คือ
การ์ดให้ดูไง
คนเก็บขยะเนี่ย ก็คือฝั่งสี ก็คือเป็นใช่เป็นคนดีเขาก็บอกว่าความสามารถของคนเก็บขยะก็คือ
น้ำเงินเป็นคนดี
เมื่อถูกฆ่าโดยฆาตกรจะสามารถเลือกหลักฐานจากกองกองนั้นทิ้ง
แทนได้
แทนได้
เนี่ยภาษาไทยไม่แข็งแรง
หลักฐานจากกองทิ้งแทนคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
คืออะไรอ่ะ เมื่อถูกฆ่าถูกฆ่าโดยฆาตกรจะ
คือ
สามารถเลือกหลักฐานจากกองทางทิ้งแทน
สามารถเลือกหลักฐานจากกองนะ
ก็ปกติเวลาเราเล่นหลายรอบใช่ไหมเวลามันสมมติเราเล่นกันเจ็ดคนใช่ป่ะพอคนตายไปคนนึงเนี่ยหลักฐานอ่ะมันจะเก็บไว้สามใบแล้วอีกหกใบโละทิ้งไง
อ๋อ
แล้วพอเล่นต่อก็จะสามมันก็จะเปิดมาอีกเก้าใบแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนเก็บขยะตายเนี่ยเขาก็จะมาดูกองอื่นเพราะว่าบางทีมันมีหลักฐานอื่นที่มันดูชัดมากกว่าไงแต่มันอยู่ในกองทิ้งไงก็คือไม่ต้องเลือกจากเก้าใบนั้นจะเลือกจากใบก่อนหน้านั้นได้
อ๋อก็คือเลือกจากใบนี้มาใส่แทนได้
ใช่
โอเค
โอเค
ต่อไปตัวต่อไปค่ะ
ใครสอนใครวะเนี่ย
น้องแพนด้า
ต่อไปนะคะฆาตกรมืออาชีพ
อ่ะทีนี้เป็นฝั่งฆาตกรแหละฆาตกรมืออาชีพความสามารถของเขาก็คือ
เมื่ออยู่ในเกม ทีมฆาตกรจะสามารถเลือกหลักฐานปลอมเพิ่มได้อีกหนึ่งชิ้น
อือฮึ
หลักฐานปลอมเพิ่มได้
ก็คือเขาก็สามารถเลือก
ก็จะมีสี่
สมมติเขาเลือกมาได้สองใช่ปะฆาตกรอ่ะ
อ่า
ตัวนี้ก็สามารถเลือกเพิ่มมาเพิ่มมาได้อีกหนึ่ง
สองกับอีกหลักฐานจริงหนึ่งก็กลายเป็นหลักฐานปลอมสามกับหลักฐานจริงหนึ่งเอ๊ะ
เออถูกแล้ว
ไม่ใช่เหรอก็ถูกแล้วนี่พี่เป็นสี่
ก็รวมทั้งหมดอะเป็นสี่หลักฐานแต่มีปลอมเพิ่มมาอีกหนึ่ง
อ๋อ ใช่
จะพูดให้งง
ต่อไปฆาตกรสังหารหมู่
ฆาตกรสังหารหมู่
Mass Murder
ก็คือฝั่งฆาตกรนะคะ ความสามารถของเขาคือ ในนี้บอกว่า
หากอยู่ในเกมทีมฆาตกรจะสามารถเลือกฆ่าเพิ่มได้หนึ่งคนต่อรอบ แล้วก็มีอันเล็กๆบอกว่าในกรณีที่ผู้เล่นถูกฆ่าพร้อมกันผู้เล่นทั้งสองคนจะเลือกหลักฐานได้เพียงแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นยกเว้นหนึ่งในผู้ถูกฆ่าคือขุน
สรุปสั้นๆได้ไหมคะ
นาง เพิ่งจะอ่านจบเมื่อกี้ ก็คือสมมติเล่นหลายคนใช่ไหม
อ่า
ก็คือผู้สังหารหมู่เนี่ย จะสามารถเลือกฆ่าสามัญชนได้อีกหนึ่งคนในรอบนั้น
อ่าคือฆาตกรฆ่าหนึ่งแล้วสังหารหมู่ฆ่าอีกหนึ่ง
ใช่แล้วก็คนที่ถูกฆ่าเนี่ย ก็จะเท่ากับเป็นสองคนใช่ไหม แต่สามารถเลือกเลือกหลักฐานได้แค่ชิ้นเดียว ยกเว้นคนนั้นเป็นขุนนาง
อ่า
ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ตัวต่อไป
ไปนักมวย
นักมวยเป็นทีมคนดีนะฮะ สีน้ำเงิน ความสามารถเขาบอกความสามารถของนักมวยเขาบอกว่าเมื่อ
ถูกฆ่า ฆาตกรจะไม่สามารถฆ่าได้ในรอบถัดไป
โอ้ interesting <laughs> ก็คือรอบถัดไปฆาตกรก็จะไม่สามารถฆ่าได้ ก็จะเหลือแค่การโหวตเท่านั้นนะคะ เพราะว่า
อืมแล้วถัดไปก็โหวตอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ก็จะไม่มีใครถูกฆ่านักมวยช่วยไว้
ต่อไป ฮัสกี้นะคะ
น้องจาวิส
น้องจาวิส
ความสามารถของน้องจาวิสเขาบอกไว้ว่าเมื่อทุกคนหลับตา จาวิสสามารถเลือกปกป้องผู้เล่นได้หนึ่งคน โดยนำมือไปวางไว้บนมือผู้เล่นที่ต้องการจะปกป้อง ผู้ที่ถูกปกป้องจะไม่ถูกฆาตกรฆ่าในรอบนี้ แต่ฆาตกรสามารถฆ่าจาวิสแทนได้ หรือสามารถเลือกที่จะไม่ปกป้องใครเลยก็ได้
ก็จะมีมาเพื่ออะไรนี่
ปกป้องไงถ้าเกิดสมมติฆ่าเลือกฆ่าคนที่ปกป้องอยู่ก็จะไม่มีคนตายถ้าฆาตกรเลือกผิดก็เพราะว่าก็ไม่รู้
ไม่แต่ว่าฆาตกรสามารถฆ่าจาวิสได้เหมือนกัน
อ่าแต่ก็ไม่รู้ว่าใครคือจาวิสหรือใครที่ถูกปกป้อง ก็จะไม่ไม่มีคนตายถ้าเกิดว่าเลือกคนที่ปกป้อง
เหรอ
ไม่ไม่ใช่
นะ
มันเอามืออันนี้ไง
ต้องมือวางบน
อันเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนมันเลือกคนมันเลือกคนเฉยๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกคนนั้นถูกฆ่าก็เลยจะถูกตายแทนไง
คือจาวิทก็ตาย
เราจะไม่รู้ได้ไงอ่ะ ในเมื่อฆาตกรต้องลืมมาลืมตามมาจิ้มอ่ะ
ไม่ก็ผัดกันลืมนะ
ไม่เขา มันเขาเลือกไว้ก่อนไงเขาเลือกไว้ก่อนแบบจิ้ม
อ๋อ
อืม
ไว้ก่อนว่าคือคนนี้นะ
แล้วก็เอามือออก
ใช่
ใช่แล้วพอถูกฆ่าปุ๊บ
ก็คือถึงบอกว่าจะต้องมีเวลาเกมนี้จะต้องมีคนคุมเกมอยู่คนหนึ่ง
จาวิก็จะตายแทน
เออ หนูอ่ะ
ไม่สามารถเล่นกันสามคนได้
อืม
เพราะว่าเราจะไม่มีคนคุมเกม
ไม่ต้องมีคน คนคอยบอกว่าอ่ะลืมตาได้
ใช่ แล้วคนนั้นก็จะแบบว่ารู้ว่าใครถูกปกป้องหรืออะไรยังไง
อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่คนนั้นก็ไม่สามารถเล่นในเกมได้
อ่าก็แค่เป็นคนแบบว่าคอยพูดคอยคุม
คอยคุม อ๋อต้องใช้หลายคนจริงๆนะฮะเกมนี้
อ่าต่อไปนะคะลูกกระจอก
ลูกกระจอกทำอะไรได้เนี่ยฮะ
ลูกน้องฆาตกร ในนี้ความสามารถเขาบอกว่าไม่มีความสามารถพิเศษ ผู้เล่นจะชนะเมื่อฆาตกรชนะเกม ตัวละครนี้ไม่นับว่าเป็นฆาตกร เมื่อฆาตกรไม่เหลือในเกม ผู้เล่นจะแพ้เกมด้วยทันที
ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่มีประโยชน์มาก
ลืมตาก็ไม่ได้แค่ทำยังไงก็ได้ถ้าสงสัยว่าใครตายไปเอ๊ะ
อ้าวแต่ก็เป็นแต่เขาก็พูดช่วยฆาตกรได้
อ่าแต่ก็ไม่รู้ว่าใครคือฆาตกร
เออ ใช่ไหม
ใช่แต่ก็แบบว่าถ้าสงสัยว่าคนนี้คือฆาตกรก็ต้องช่วยคนนั้นตัวนี้เหมาะกับเป็นตัวสำหรับคนที่คนที่ชอบปั่น
ไม่มีไม่มีประโยชน์ ชอบปั่นตัวละครต่อไปคือผู้บงการ ความสามารถของผู้บงการก็คือ
สามารถเห็นหลักฐานที่แท้จริง แต่ว่าตัวละครนี้ไม่นับว่าเป็นฆาตกร
ก็คือผู้บงการเนี่ย สามารถเห็นหลักฐานที่แท้จริง แต่ว่าก็สามารถพูดปั่น
ว่าตัวเองคือ
ฝั่งคนดีได้ว่าแบบเหมือนหลอกอะว่าแบบอาจจะเป็นหลักฐานอื่น
เป็น ตัวเองเป็น
ไม่ได้บอกหลักฐานที่แท้จริง
อ่า
หรือว่าหลอกว่าตัวเองอะเป็นนักสืบเอกชนนะ
นักสืบแล้วก็บอกไปเป็นอันที่ผิด
อืม เนื้อคู่ ในนี้เขาบอกว่าความสามารถของเนื้อคู่ก็คือ
สามารถเลือกคู่ชีวิตของตนเอง หากใครคนใดคนหนึ่งตายอีกคนจะตายด้วยทันที ซึ่งในรอบแรกคนที่ได้การ์ดเนื้อคู่จะได้เลือกคู่โดยการจับมือกับผู้เล่นที่ตัวเองเลือก ซึ่งจะไม่มีใครรู้ว่าผู้เล่นที่เลือกเป็นตัวละครอะไร
ก็คือเนื้อคู่มีหน้าที่ปก้ป้องคู่ของตัวเอง
โอ แต่ถ้าโดนฆ่าคู่ก็ตายไปด้วย
อ่าถ้าดังนั้นเราเนื้อเนื้อคนที่เป็นเนื้อคู่ต้องปกป้องคนที่ตัวเองเลือก
แล้วเขาไปเลือกฆาตกรได้ไหม
ก็ได้ก็เพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร
นี่ไปคู่กับหมาได้ไหม
ก็ได้แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าใครเป็นใครใครเป็นอะไร
อืม ต่อไปตัวละครดารานะคะ
ความสามารถของดารานี้เขาบอกว่า เมื่อถูกฆ่าโดยฆาตกร ฆาตกรจะสามารถเลือกการ์ดหลักฐานปลอมได้น้อยลงหนึ่งใบ อืมซึ่งปกติฆาตกรจะเลือกได้สองใบ แต่ถ้าเขาเลือกไปฆ่าดารา ก็คือเลือกหลักฐานปลอมได้แค่หนึ่งใบ ก็จะมีหลักฐานแค่สองใบ อืม
ก็ตัด choice
ทำไขว้แขวนเนาะ
ตัด choice ฆาตกรลงไป
น้อยลง
ต่อไปเป็นขุนนาง เขาบอกว่าความสามารถของขุนนางเนี่ย เมื่อถูกฆ่าโดยฆาตกรจะสามารถเลือกหลักฐานจริงเพิ่มได้อีกหนึ่งใบ
เท่ากับจะมีหลักฐานจริงสองหลักฐานปลอมสอง
อืม อ๋อก็เป็นสี่ใบ ตัวละครต่อไปก็คือนักวิทยาศาสตร์ ความสามารถของนัก
นักนิติ
นักนิติวิทยาศาสตร์
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือมันเพิ่มเป็นสองเหรอแล้วแล้วโจรก็เลือกสองเหรอเป็นสี่เหรอ
อืม ใช่เป็นสี่
ไม่ใช่โจรเลือกได้แค่หนึ่งเหรอ
ไม่เขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าเลือกหลักฐานจริงเพิ่มได้เออ
เขาบอกเขาไม่ได้บอกว่าให้ลดนี่ เพิ่ม
อืมอ่าโอเค
แล้วก็แต่อันนี้ตัวละครนี้เป็น
แต่มันจะยากกว่าเดิมนะถ้างี้มันจะเห็นสี่ใบเลยใช่ปะ
ใช
จากต่อนแรกสามใบมันคือหนึ่งในสามอันนี้ก็กลายเป็นสองในสี่ห้าสิบห้าสิบอ่าโอเค
แต่ขุนนางก็สามารถบอกได้ปะว่าอันไหนเป็นของแบบเป็นจริง
อืม
บอกไม่ได้ดิเขาตายไปแล้ว
บอกไม่ได้ตายไปแล้วคนตายไม่มีสิทธิ์พูด
มีประโยชน์เลย
อ้าวอย่างน้อยก็มีหลักฐานจริงสอง
แต่ไม่รู้ไงว่าไหนเป็นหลักฐานเออ
แต่ก็มีหลักฐานปลอมอีกสองอะนะเท่ากับเป็นสี่หลักฐานเลยนะ
อ๋อ ใช่
แต่เขาอาจจะเลือกอะไรที่เกี่ยวข้องกันไง
อะไร
อ่าโอเคอันนี้ทำอะไรได้นะ
อืมอ่า นักนิตินะคะ
นักนิติวิทยาศาสตร์ ความสามารถของนักนิติวิทยาศาสตร์ก็คือ
เมื่อออกจากเกม เลือกหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีรอบที่ผ่านมาหนึ่งใบ จากนั้นคนที่ตายไปแล้วจะเป็นคนบอกว่าหลักฐานนั้นเป็นของจริงหรือไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเหมือนกัน
ก็คุยคุยกับคนตายได้สืบ
เมื่อออกจากเกมก็คือเมื่อมันตาย
สืบจากศพ
เมื่อออกจากเกมและอะไรคือเมื่อออกจากเกม
ก็ตายไง
ก็คือตายไปแล้ว แล้วก็เลือกหลักฐานจากรอบที่ผ่านมามาหนึ่งใบ
หมายถึงว่า
ถามจากคนตายแล้วก็เอามาบอกคนที่ยังเป็นอยู่เหรอเพื่อให้บทครั้งหน้า
ถาม ไม่ไม่ก็คือถามหลักฐานจากคนตายก่อนใช่ไหมว่าอันไหนเป็นของจริง แล้วก็เลือกหลักฐานที่เกี่ยวข้องนั้นมาเพิ่ม
อืม อืม อืม
คล้ายๆกันนี้ไหม
มันคล้ายไงวะ
อ้าวหนูว่าไม่
ก็เลือกหลักฐานที่แท้จริงได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ
ไม่ใช่พี่ เข้าใจผิดแล้ว
อ่าแล้วคืออะไร
มันบอกว่าเมื่อออกจากเกมก็แปลว่ามันตายไปมันถึงจะออกจากเกมใช่ไหม
อืม
หลังจากมันตายมันก็หยิบหลักฐานจากคดีรอบที่แล้วคือคดีรอบที่แล้วมีสามใบ
อ๋อ
เอาคดีรอบที่แล้วมาหนึ่งใบ
ที่เป็นคดีที่จริงใช่ไหมที่ที่เป็นหลักฐานจริงกลับมาอ่ะไม่ได้ไง
ไม่ จากนั้นคนที่ตายไปแล้วจะเป็นคนบอกว่าหลักฐานนั้นเป็นจริงหรือไม่
อ๋อ
เราสุ่มหยิบมาอันหนึ่ง
ก็คือลองสุ่มมาแล้วคนอืม
แล้วก็ถามคนตาย และเราก็จะได้เอ๊ะ
ใช่ถูกแล้ว
เราก็จะได้ใบนั้นแต่อันนี้ก็ตายไปแล้วนะมันก็พูดไม่ได้ดิว่าเป็นหลักฐานจริงหรือไม่จริง
ก็คือสมมติ ก็มันก็ไม่รู้อยู่แล้วว่าไหนเป็นหลักฐานจริงแค่สุ่มมา
อ่าแล้วถ้าเกิดสุ่มมาตายบอกว่าจริงไม่จริง
แล้วคนที่ตายอ่ะก็บอกแค่ว่า ไม่เออจริงไม่จริง
อ๋อแล้วถ้าเกิดเป็นหลักฐานจริงแล้วมันทำอะไรได้อะมันตายไปแล้วนี่
เอาก็ ไม่ใช่ก็ชี้ตัวฆาตกรได้ไง
แต่มันตายไปแล้วมันจะไปชี้ตัวได้ไง
ก็หลักฐานไง
เอ้างั้นก็จบเกมเลยสิ
ไม่สมมติ
จะจบเกมได้ยังไงอ่ะ
ไม่ถ้าอยู่เล่นกันเป็นสิบคนใช่ไหมแล้วแบบคนแรกตายไปแล้วเลือกหลักฐานไว้แล้วพอไอ้คนเนี้ยตายรอบต่อไปใช่ไหม
อ่า อ่า
มันก็เอาหลักฐานจากรอบที่แล้ว
อ่า
มาถามไอ้ผีอ่ะเหมือนมันเป็นผีแล้วมันถามผีก่อนหน้าว่าเนี่ย
คนที่ตาย
อืม
หลักฐานถูกไหมแค่นั้นแหละมันเป็นเบาะแสกับคนที่ยังอยู่ไง
อืม
อืม
ตัวตายไปแต่ใจยังอยู่เข้าใจไหม
ได้เหรอ
ช่วยทีมไง
เอาก็ความสามารถของเขาไง
คอทีม
ก็คือพอพอดึงออกมาปุ๊บอ่ะสมมุติว่าดันสุ่มได้อันหลักฐานจริงแล้วเราก็ไอ้วิญญาณนี่ก็มาบอกกับคนในทีมว่าอีนี่คือหลักฐานจริงนะเสร็จปุ๊บก็จบเกมเลยเพราะว่ารู้ว่าไอ้หลักฐานอันนี้คือใคร
มันจะจบเกมได้ไง เดี๋ยวก่อน แล้วอยู่ได้ไง
ไม่แต่
รู้ได้ไงว่าหลักฐานนี้คือใคร
ไม่แล้วถ้าหลักฐานจริงอยู่ก็ต้องเดาอยู่ดีเพราะว่าฆาตกรมีตั้งหลายคน
เออ ยูจะรู้ได้ไงว่าว่าอันเนี้ย ชี้ว่าเป็นยู
เออ
หรือว่าชี้ว่าเป็นพี่เจ ยูรู้เหรอ
อ้าวไม่รู้เพื่อแบบน่าจะแบบหลักฐานเฉพาะอย่างน่ะอะไร
เออ
อ่ะก็ก็ถือว่าชนะไปไง
นะ เอางั้นก็จบเลย
ก็ก็ใช่ก็ช่วยได้ไง
โอ้
อ่ะแล้วมันจะมีความสามารถมาเพื่ออะไร
โอเคโอเคโอ้ยงั้นอันนี้ตัวนี้ตัวพีคนะ
เออ
พลิกเกม
แต่มันอาจจะเลือกหลักฐานที่ผิดมาก็ได้อะสมมติเลือกอันนี้มาแล้วคนที่ตายไปแล้วบอกว่าไม่ใช่หลักฐานจริง
อืม
ก็ไม่มีประโยชน์อะไรปะ
อ่า โอเค
เออ
อ่ะต่อไป
เอายังไม่หมดเลยเหรอ
ตัวประกันนะคะ
ตัวประกันติดระเบิดนะคะ ความสามารถของตัวประกันติดระเบิด เขาบอกว่า
เมื่อออกจากเกมผู้เล่นที่อยู่ด้านซ้ายมือและขวามือจะถูกบังคับให้ออกจากเกมไปด้วยเอ้า ก็คือตายสามระเบิด หากผู้เล่นที่นั่งติดกันออกเกมไปแล้ว ให้นับคนที่อยู่ถัดไป ก็คือยังไงก็ต้องมีคนตาย ในกรณีที่ไม่มีผู้เล่นเหลือในเกมจะนับว่าฆาตกรเป็นฝ่ายชนะ
โอ้ถ้าฆ่าถูกคนก็คือยิงไปสาม
อ๋อ เออ ถ้าฆาตกรเลือก
อืม
ตัวประกันที่ติดระเบิดก็จะช่วยฆาตกรไป
ต่อค่ะ ต่อไปอ่ะ
หมดแล้วแม่ ถ่ายไปเรื่อยเลย ถ่ายไปเรื่อยไปเปื่อย
อันนี้ก็คือพี่เจ
เพราะพี่เจมีรถ
ขับรถถ้าเลือกอันนี้ก็คือรู้เลยอ่าก็จบค่ะ
ผมละหายอย่างเงี้ย
จบค่ะ
จบค่ะ
ขอบคุณที่รับฟังในความงงครั้งนี้นะคะ ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า
ไม่เข้าใจก็ไปอ่านนะคะภาษาไทย
โดนด่าแล้วพูดจาพูดจาไม่ช่วยนะ เมื่อกี้ลูกน้ำไม่ได้พูดนะแพนด้าพูดนะคะ ก็คือเราก็อธิบายพวกความสามารถอะไรจบแล้ว แล้วก็ลองไปซื้อมาเล่นกันได้นะคะ เกม
Dying Message
หรือเบาะแสมรณะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย OA Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน